ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ ซึ่งผมเนี่ยจะเล่นกับพี่สาวแต่ผมรออยู่นะ ก็รอเป็นชาติแล้ว ก็ยังไม่ออกมา เนี่ย ซีซีกว่ากากกับผมอีก ซึ่งในวันนี้ผมจะเอาท่านี้ไปเล่นในโหมดแรง ใช่ครับจะเอาท่านี้ไปเดิน มันจะไม่ใช่ขาเดินเลย ใช่ผมจะใช้ท่านี้เดินทั้งวัน จะเป็นยังไง ก็รับชมตอนต่อไป ผมเล่น Free Fire ตัวเฮ้ย เฮ้ย ผมเนี่ยใกล้ได้อันนี้แล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าสู้มันนะ กิน ว่า ซึ่งคนผมใกล้ได้วันนี้แล้ว มันอยู่ไส นี่ ซึ่งก็ไกลโคตร นี่มาละ แล้วก็จะได้เล่นนะ เล่นแรงเล่นแรง เล่นแรง ใช้ท่านี้เดินทั้งวันนะ
ถ่ายคลิป
ใช้ท่านี้เดินทั้งวันเลย พร้อมกันไหม
โอเค สองสาม
อย่างตึงอ่ะ
ไป ท่านี้ด้วยท่านี้ด้วย
นี่ไม่มีไม่เคยขึ้น ชอบแอคอะ ไม่เคยขึ้นแรงแดงเลย เนี่ยอันนี้ก็เกือบจะขึ้น ก็ไม่ได้ขึ้น โอ้
โดนแม่ยึดโทรศัพท์
เก็บของคนเดียวดีกว่าไม่แบ่งคนอื่นเก็บเรียบร้อย
เก็บได้ด้วยไหม
ใครเห็นชื่อเราข้างบนมั่ง
มีข้างบน
เอ้ามันบั๊กปะเนี่ย บั๊กปะเนี่ย สวัสดีครับเฮ้ยเอ้ย ดูได้
ที่กระดาน
<laughs> หนูเบอร์อะไร
มาทำคลิปเหรอ
รักหนูดูแลหนูปกป้องหนู
ที่อยู่ ไว้คนเดียว แต่ที่หนูไว้คนเดียวนะพี่อยู่คนเดียว
เก็บลิงดีกว่า ไปเก็บลิงกันท่านผู้ชม
พี่ลงทางนี้
ขอลิงนะขอลิง
เออพี่จะเอาลิงฝั่งนี้
เอ้า ลิง
แล้วก็ได้สไนมาเฉย
พี่ขอสไลด์ได้ปะ
ไม่
พูดอะไรวะมีปืนนี้นะ
ไม่พี่ก็มี
เฮ้ย ไปยิงกันเหรอเราอ่ะ เอ๊ะ ลิงยิง
แป๊บนึงเอ้า
พูดอะไรวะ
คอน ก็คิดว่าตายปะ
ตาย อย่างเดียว ไปชุบก่อนไปชุบก่อนชุบวงชุบวง
แต่ที่เหลือเยอะกว่าหมวยอีก แต่ที่เหลือ63 36
แบบพี่เหลือ53
35 ชุบหน่อย
บอกของชุบวง
ชุบวงไงชุบวง ชุบวงครับชุบวง
โทษครับพี่โทษครับพี่กดผิด เป็นไงล่ะแทรกไปดิ กดสติกเกอร์ดิ
มา
คนหล่อชุบหน่อยครับคนหล่อชุบหน่อยครับ
สงสัยเราพูดมากเกินไป
คุโรมิ ร่างนิกะ
เป็น
เบอร์สี่ไม่ขยับมาออกแล้ว โอ้เบอร์สี่เล่นอะไรกันนะ มา ก็ ผมจะจบคลิปละ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะ มีคนดู 1.8 หมื่นคนแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้วนะ